ไม่ติดตามเนาะถ้าติดตามมาบักปังปังแล้วบอกแต่ปังตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว
อืมสามตัวสามงวด ตาผม
สามตัวสามงวดติดไม่ตามอ่ะ
ก็ไม่ตามมันเยอะๆเนาะ
เฮ้ย
ครับผม
สงสัยเขาจะโทรหาตาแหละไม่ให้ตาคุยก็ได้
งวดที่แล้วนะถ้าตามนะโอ้
ใช่ครับผม
เออ
โหเต็มเต็มเลย246 กัน
อุ้ยโค้งสุดท้ายใช่ไหมเข้าสามตัว
เต็มเต็มโอ้โห
โทรหา
เออไม่
หลานทำไมไม่มา
ตาเอา FC โทรหาตาอีกแล้วครับ
ว่า
เออ
ผม
ตาเขาไม่มีโทรศัพท์นะคะ
ตาไม่มีโทรศัพท์
ครับครับสวัสดี
ต้องใช้
นะฮะ
ครับ
โทรศัพท์เบิกทรัพย์
ใส่หูเลยตาใส่หูก็ได้ครับ
สายไหมละค่ะเบิกทรัพย์นะ <laughs> ตาโทรศัพท์ฟัง
ว่ามาทีไม่ค่อยได้ยินเลยไม่เปิดเสียงให้ตาหน่อย
อ่ะ
เปิดบ้วนไหม
อะ
เอาเปิดให้หน่อย โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวจะบอกฮะเดี๋ยวพักก่อนนะเดี๋ยวไปหา
เขาจะโอนตังค์ให้ใช้เหรอคะ
ไม่เป็นไร
โอ้ดีใจได้ค่าโทรศัพท์แน่เลย
เนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวซื้อชนะว่ะ อยากจะซื้อแย่อยู่เนี่ยมันทำอะไรไม่
<laughs> มัน
โอ้
ได้เนาะ
พังเนาะเลยไม่ได้ใช้
ถูกสามตัวกับตาใช่ไหมฮะ
เออ
โอ้เอาเดี๋ยวตาเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ตา
เออ
เอามา
มา
มาให้โอปอเออเอามา
ตาคุยกับ FC ก็ได้ครับ
โอเคมา
ดูเดี๋ยว
มาเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ
เออ โอ้ยจะซื้อกับตานี่รวยกันหมดแล้วเนี่ย
นะ
เนาะรวยกันหมดแล้วเนี่ย
ก็นั่นล่ะ ไม่ใช่ว่าโดน3ตัวข้างบนอ่ะ2ตัว3 ตัวล่าง
ใช่ รอบแรกนะ
มือ
เดี๋ยวได้เมื่อกี้ยกอีกหน่อยที่ตา
ไปไหนอีกอ่ะ
บางคนเข้ามาใหม่นะ
เอาเนี่ยเอา
โชว์บ่อยๆเลย นี่ไง นี่ไงที่เราลงโค้งสุดท้ายใช่ไหม โอ้พี่น้อง
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม อ่านข่าวด้วยกันเนี่ย
โอเคไหม
ค่ะ
โอเค
เต็มเต็มที่ลงโค้งสุดท้าย
โอเคทุก
ค่ะ แต่ว่า งวดนี้จะรอไว้ก่อน ให้ตาคำนวณเป๊ะๆก่อนใกล้ๆเนาะตาเนาะ
ใกล้ๆออกค่อยว่ากัน
ใช่ค่อยว่ากัน
ก็ว่ากัน
อยู่จังหวัดอะไรอันนี้จังหวัดอุดรค่ะ อยู่อุดรเนาะคุณตา
ตาอยู่ดอน
ถ้า ค่ะ
ตอนนี้มาเขาโดนเขาหลอกมาตดทะเบียนน่ะไม่รู้จะทำยังไงลูกเลย
เออได้เมียทางนี้ บ้านเกิดจริงๆอยู่ที่ไหนคะ
เมืองคนเมืองชลบุรีเนาะคนในเมียงนะไม่ใช่คนบ้านนอก
โอ้ <laughs> ก็เลยได้มาอยู่บ้านนอกเลย <laughs> เออโอ้มาได้
คนในเมียงนั่นนี่ คนหลังวัดป่า
โอ้อยู่ชลบุรี
คนในเมียง
ไม่น่าละตาพูดไทยเนาะ
ใช่ชลบุรี
แล้วมาได้แฟนทางอุดรอำเภอหนองหานเนาะค่ะ
เขาโดนหลอกมาจดทะเบียนนะ
ค่ะก็บังเอิญเนาะอยู่ใกล้กับตาพอดีพอดี
ป้า
ลูกหลานมาขอ
ยายบอกว่า
ฮะ
ถูกตรงๆเลยนะ
อ๋อทำไมตรงอ่ะเราให้342
ครับกลับไปกลับมา
โอ้เขาทำ6ประตู
ใช่
เราเขาได้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่นะครับ
เขาจะให้ตาเท่าไหร่
ไม่รู้
ต่างเขาเถอะ
โอ้จะได้โทรศัพท์แล้วเนี่ยจะมีเบอร์โทรแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ก็ ได้อยู่แล้ว
ไม่โม้นะตาเนาะไม่โม้เนาะ
ขี้คุยเฉยๆ
ขี้คุยเฉย
นี่ขำ
ก็นี่จะพูดให้ฟัง
ครับผม
ที่สามพานน่ะมันไล่ตายจริง
ฮะ
เออเอา
ทุกงวด
ถูกทุกงวด
เออ
แต่มันสองตัว
มันสองตัว
เมื่อก่อนเนี่ยทำสองตัวตาไม่ทำสามตัวทำสองตัว
อืม
ครับ
ทุกงวด <laughs> พองวดที่8มาแล้วตาพี่ผมให้200พี่เอาของเก็บของไปเลยเดี๋ยวมีคนช่วยว่า
อืม
เออ
อืม
มาช่วยเข็นใส่รถ
เขาไล่หนีเลย
สองแถวอะไรนี่
สูตรนี้เหรอตาสูตรนี้ใช่
ตรง
สูตรนี้แหละ
ไหม
นี้เหรอ
แต่ว่าตาทำสองตัว
แต่ตามไม่ซื้อเหรอ
ไม่เคยซื้อถ้าทำให้แล้วไม่ซื้อ
โอ้มันจะถูกเด้
ตาให้ก็มันเพี้ยน
อื
ครับ
มมันเป็นสูตรเนาะ
มันอยู่ที่สูตร
แต่ก็แปลกนะคนทำนี่ซื้อไม่ค่อยได้สงสัยอยากให้คนอื่นรวย
ใช่ก็อยากให้คนอื่นดีกระตังตัวเอง
เออ
เขาไปแล้วก็ถูกก็ได้มาช่วยตามา5 บาท 10 บาทก็ไม่ได้ว่าอะไรวะนะ
เออ
ครับผม
ไม่จะเอาร่ำเอารวยที่ไหนล่ะ
อืม ก็คือสูตรนี้
โอ้ตังขนมแล้ว
เป็น ทำมานานแล้ว
โอ้ตังขนมแล้วเมื่อก่อนทำสองตัวอยู่สัมพันธ์
ใช่ไหมครับ ครับ
ไอ้ลงอะไรวุ้นเส้นนะ
ครับ
อืม
เขาไล่หนี
สามตัวสามตัวนี่สามงวดติดใช่ไหมตา
สามงวดติด
อืม
แต่ว่าเข้างวดที่สี่นี่มันจะค่อยๆเพี้ยนนะต้องตีกลับซ้ายกลับขวาเอาเองนะ
อ๋อ
บอกให้
พองวดที่สี่มันจะเพี้ยนเพี้ยนใช่ไหมตาแต่ว่าก็เข้าอยู่
มันจะเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนหน่อย
อืม
แต่เข้า แต่มันจะเพี้ยนหน่อย
มันจะเพี้ยนหมายถึงว่ามันจะสับกันอยู่
ครับ
มันจะจับบางทีสองตัวบางทีอย่างเงี้ยตาเกรง4
อืม
2 2 4 มันออก2 6ใช่ไหมเนี่ย
เราต้องทำ เราต้องฉลาดที่เราทำหกประตูเลยใช่ปีนเอา
แล้วปิ้นเอาปิ้นซ้ายปิ้นขวาเอา ปิ้นซ้ายปิ้นขวา
อืม
ทำซ้ายทำขวาเอา
เอาแล้วแต่
ครับ
ก็ให้ไปแล้วนะ9 หลักว่างั้นมาเลข9 หลักมันเข้าหมดทั้ง9 หลักกันเนี่ย
เขาบอกเสียดายงวดนี้ไม่ได้ตามว่าซั่น FC ว่า
อืม ขนาดผมมาทำผมยังไม่ได้ซื้อเลยตา
อย่าซื้อให้เขาเหอะให้
ให้
อื
เขา
FC ดีกว่าเนาะ
มือให้เขาตี
ม
เพราะ
ให้ตีเขามีตังค์
ดวงเราไม่มี
ถ้าตาซื้อนี่มันจะเพี้ยน
เพี้ยนไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้
แต่ว่าภูมิที่นี่น่ะดีใช่ไหมตาที่ตามานอนผีหลอกบ้างไหม
น่า ฮะ
มีผีมาหลอกบ้างไหมนอนอยู่เนี่ย
ไม่รู้ ผีกลัวตาเพราะตาไม่กลัวผี
อ้าวทำไม ทำไมล่ะ
ไม่รู้ ตามากี่คนกี่คนเขาเห็นผีตาไม่เห็น
โอ้เขาจะเห็นบ่อยเขาเห็นแบบไหน
เขาเห็นมาบ้าง เมื่อก่อนนี่จำได้ไหมลูกกอก
ใช่ใช่ค่ะลูกกอก
หมูนะไหม
ครับผม
หมู
ไม่หายไปแล้วเมื่อก่อนให้เป๊ะๆเลย
เอาหายไปไหน
ไม่รู้ว่าใครเอาทำไปเขาทำได้เนาะตาก็ไม่รู้จักเขาทำแบบไหน
สมัยก่อนเด้ๆ เขาจะมาบอกหวยเลย
บอกไว้
ฝันเนี่ยเหรอคะตา
ฐานฝัน
อืม
ตาจำได้215นี่นะ
แถวนี้จะเก่งทางดอนปู่ตาเนาะ แต่คนอื่นมาไม่ได้เลยนะเห็นผีเลยนะ
ก็
แถวนี้นะ
มีเนี่ยแต่เนี่ยมีแน่นอน
อือ
ปูขนาดปูยังเห็นนะ นี่
ผีเนี่ย โอ้ยแต่ว่าตาน่ะจะไม่เห็นเขาอยากให้ตาอยู่ไง
คนมีเซนนะ ไม่เห็นละตาไม่มีเซนปานนี้
อืม
เขาอยากให้ตาอยู่นานๆไง
แม่น FC บอกแม่นสมคำล่ำลือ
ไม่ให้กลัว
FC ว่าแม่นบาง
ขี้โม้ตาขี้โม้ว่ะ
ถูกอยู่
สมัยก่อนตาเขาจะเป็นลูกกอกหมูแล้วทีนี้เลขแม่น
215นะยังจำได้นี่ออก 215 เด้เลยไม่ได้กลับเลย
เป๊ะเลย
FC บอกขอเบอร์หน่อยตาไม่มีเบอร์นะครับ
แต่ตอนนี้ เหลือแต่สูตร
โทรศัพท์พังอยู่
เออ
นะครับเดี๋ยว
ซื้อขับโทรศัพท์กัน
หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ก่อน
อืม
บอกอย่างเดียวใช่ไหมตาซื้อไม่ได้ใช่ไหม
บอกไม่ซื้อไม่ซื้อตาไม่ซื้อตาจะบอกแค่อย่างเดียว
อืมที่นี่ก็คือนานะครับผมไม่ใช่บ้านตานะฮะ
อืม
เนี่ยนะต้องมาเฝ้าวัวนะไม่มีใครดูแลวัวเนาะ
วัวกี่ตัวตา
อืม
วัวมันตัวเดียวน่ะล่ะ
อืม
เออแต่ว่ามันต้องเฝ้าวะเนาะเดี๋ยวใครจะมา
ครับ
โอ้
เอาขึ้นรถไปจ้ะ
มันอยู่กลางป่าเลยเนาะ
อืมใช่อยู่กลางทุ่งนาเนาะ
คือคนเข้ามานี่ถ้าไม่ผ่านแอดมินนี่เขาจะมาลำบาก
อืมอืม
อยู่กลางป่ากลางทุ่งนา
เออ
รถเก๋งมาลำบากครับ
มาลำบากแล้วต้องเอารถ
ไม่มีที่จอด
นี่หน่อย
เดี๋ยว
ครับ
จ้ะ
ถ้าทำมาก็เลยต้องทำที่จอดอีกแล้ววะ
FC บอกได้10 บาทอยู่ตาโอ้ก็ยังดีนะครับ3
อืม
อืม
ตัวได้10 บาทก็ดีใจด้วยนะครับผม
อืม
อืม
ตาก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะตาเนาะ
เออไปเรื่อยๆนี่ละ
ใครอยากจะมาเรียนสูตรก็มาเรียนกับตาก็ได้นะครับไม่หวงนะฮะ
มาเลยไม่หวงไม่หวง ไม่หวงไม่หวงไม่หวง
ครับไม่หวงนะครับผม
ไม่หวงไม่เออ
ก็มาหาตาได้
จะได้เพิ่ง
อืม
นะครับ
เห็น
เนี่ยขนาดที่มันใน
เอาลง
ใบกวดหวย ฮะ อ่ะ ใบกวดหวยเห็นไหม
ช่องใช่ไหม
ฮะ
ช่องโอปอ
มีแต่สารพัดอาจารย์เห็นไหมนะ
ครับ
ค่ะ
ทำไมไม่ตามพานปู่ตาวะทำปู่ตา เก่งหลายคนนะอาจารย์เนี่ยไปกวดหวย
ใช่ไหมครับ
เป็นยัง
เออ
ถ้าสูตรตาเนี่ยนะ
ไง
เออ
ต้องซื้อใบตรวจหวยมาให้ตาด้วย
เออมาทีหลังใครมาก็ซื้อมาเอาพานกวดหวยมาตาจะทำให้
อื
โอ้
ม
เดี๋ยวจะซื้อใบเรียงเบอร์มาให้ตาทำนะ FC นะ
เวลา
อืมอืม
แต่ตอนนี้ให้ตา พักผ่อนดีๆก่อนใกล้ๆเนาะค่ะตายังไม่ทำ
อย่ารีบมาอย่ารีบมากัน
ฮะอย่ารีบมา
เออมันจะเพี้ยน
มาถามได้เออมาถามได้แต่เลขยังไม่ได้เออ
เออเออมาถามได้อยู่สูตรตื่นแล้วมาบอกให้ได้อยู่
เออ
ครับ
เดี๋ยวมันจะเพี้ยน
ไม่ห่วงนะตาเนาะ
อืม
อืม
F
โอ้ยนะไอหลานนัดถ้ามาไอ้392นั่นนะดื้อ
ครับ ครับ
อืม
นะทั้งล่างทั้งบนโอ้โหดังตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว